ครับก็สวัสดีทุกคนนะครับก็อยู่ผมแบ็คที่เคยวันนี้เราอยู่ในเกม FIFA Online 4 นะครับ มาวันนี้หลังจาก EP แรกนะครับที่ผมได้ Copy แผนอันดับ1ไปเนาะแผนก็ถือว่าค่อนข้างโอเคนะใช้ครับมาคราวนี้เราจะมา Copy แผนนี่ครับ top rank อันดับ2ครับของเซิร์ฟนะครับ นี่เลยเนาะคะแนนอยู่ที่ 3,023 นะครับห่างจากอันดับที่1ไม่เยอะเท่าไหร่ครับ มาดู นี่ครับอันนี้ขอเป็น manager เนาะ นี่ครับอันดับ2ยิงไป300ประตูครับ สูงสุด5ประตูชนะต่อเนื่อง7นัดติดนะครับ มาที่แฟนตาซีเลยครับ อันนี้มูลค่าทีมของเขาอยู่ที่ 530,000 ล้านนะครับ โอ้โหอันนี้จะเป็น full team Manchester United นะครับ มาดูครับว่ามี ตัวไหนที่น่าสนใจบ้างครับ ปีกซ้ายเขาก็จะใช้เป็นมาคัสแรชฟอร์ดนะครับส่วนกองหน้าตะเป้าครับจะเป็นอิบราฮิโมวิชเนาะบวก5นะครับเขาจะเน้นเป็นบวก5ขึ้นไปนะครับทั้งทีมเลยเนาะมีบวก8 2ตัวครับลูกชอ PTT แล้วก็มาวิสก้า P19 นะครับ กองหน้าก็จะมีแรชฟอร์ดอิบรา ลูนี่นะครับ ส่วนกองกลาง3ตัวก็จะมีปอกบาบูโน่แล้วก็ลอยคีนเนาะลอยคีนนี้เป็นตัวตัดเกมนะครับ ส่วน แบ็ก2ข้างครับก็จะเป็นลูกชอแล้วก็ วานวิสก้าส่วนเซนเตอร์แบ็ก2ตัวจะเป็นเฟอร์ดินานด์กับโรลงบองเนาะผู้สาวตู้นี่ครับเดวิดเดเกอาร์นะครับ ส่วนตัวสำรองของเขาก็จะมีประมาณนี้ครับ นี่ครับโรนัลโดบวก5เน้นบวก5นะครับบวก5ขึ้นนะครับ ไลแอนกิกบวก6พอสโคบวก6เฟรนี่บวก7ดาริบินบวก7วิลเลียมครับนี่ครับวิลเลียมบวก8ด้วยนะครับแล้วก็แม็กควายครับ บวก5ครับมันเขาจะเน้นตัวบวก5เนาะ เรามาดูกลยุทธ์ที่เขาใช้เล่นครับอันนี้สาย Copy นะผมก็จะก๊อปไปเลยครับ ผมจะก๊อปตัวนี้เนาะ manager หลักๆ tactic มันก็จะไม่ต่างกันมากครับดูครับปรับแค่เล็กน้อยครับตัวเลขเล็กน้อย ดูนี่ครับพวกนี้ ผมจะใช้ตัวนี้ที่เขาให้มาเลย ก๊อปไปเลยครับ Copy ไป แท็กติกนักเตะหลักๆเขาก็จะใช้แบบเดียวกันหมดเลยเนาะ ดูครับขึ้น3ลง3แต่มีแค่บาร์ครับที่ขึ้น3ลง2กองกลางก็จะขึ้น3ลง3ส่วนตัวกองกลางรับก็จะขึ้น1ลง3นะครับ แบ็กนี่เหมือนเดิมครับ ตามนี้ครับเดี๋ยวเราจะไปอธิบายใน การจัดทีมครั้งเนาะเรามาดูผลงานในแรงเขาก่อนนะครับ นี่ครับโอ้โหเขาขึ้นซูเปอร์แชมเปี้ยน ทุกฤดูกาลเลยครับ เยอะมากครับโอ้โห ดูครับ อย่างเยอะครับ มาเรามาดูผลงานในแรงกันนะครับ บันทึกการแข่งขันเนาะ นี่ครับส่วนใหญ่เขาจะเล่น manager นะครับ ชนะรัวๆครับ1 2 3 4 5 6 7 นี่ครับ 7 นัดติดคือล่าสุดที่เขาชนะได้เลยเนาะ7 นัดรวดครับพูดถึงว่าแผนน่าจะโอเคครับ มาเรามาดูกันเลยครับ การจัดแผนเนาะ พอดีตัวนี้ผมทำเป็น full team Man U แล้วเนาะตัวก็เลยไม่ต้องซื้อเยอะมากครับ ผมก็จะซื้อแค่มาคัส แรชฟอร์ด ปักวาลอยคีนลูกชอบองโฟเดนานนะครับเดกา แต่ตามจริงผมก็มีตัวอยู่เนาะแต่จะใช้ตัวปีที่เป็นเหมือนเขาเลยเนาะ ก็มีซื้อเล็กน้อยครับไม่เล็กน้อยละเกือบทั้งทีมเลย <laughs> แต่ผมจะไม่ได้เป็นบวก5ครับผมจะเป็นแค่บวก1ถึงบวก3เนาะ มีบวก5สูงสุดแค่กี่ตัวเอง2ตัว3ตัวนะครับมาแผนนี้เลยครับ มาดูมาคาร์ลฟอร์ดทำไมเขาถึงเลือกใช้ตัวนี้ครับแรชฟอร์ดจะมีความเร็วครับอันนี้แค่บวก1ครับดูครับความเร็ว110 speed ต้น110ถือว่าโอเคมากความอึดมีด้วยครับนี่ครับ อยู่ที่105เนาะ เด่นๆของมาคาร์ลฟอร์ดก็จะเป็นประมาณนี้เลย ส่วนอิบราไม่ต้องสืบครับ แข็งโป๊กครับ113ครับ อันนี้บวก2ครับอันนี้เลเวล5เรียบร้อยแล้วนะครับ ครบเครื่องครับอิบราครับลืมดูพลังแฝงครับ ยิงหลังเท้าครับอิบรา มีเลี้ยงบอลหลบ1-1ด้วย power header ครับ ยิงไกลแล้วก็ชอบเล่นท่าเนาะ ส่วนมาคาร์ลฟอร์ดโอ้มี finish shot ด้วยครับชอบเล่นท่า เลี้ยงบอลเร็วได้ครับโอ้โห ส่วนอีกตัวนะครับจะเป็นเวนลูนี่ครับเขาจับเวนลูนี่ออกมายืนเป็นปีกขวานะ ยิงหลังเท้าอีกแล้วครับ มี playmaker ด้วยเนาะ ตัดมาที่พอปอกปาครับกองกลางผมเป็นถ้าเล่น full team Man U นี้ต้องมีนะครับ มันครบเครื่องครับดูครับ ตัวใหญ่ด้วยครับ พลังแฝงนี้มีเลี้ยงบอลด้วยครับ playmaker ส่งไกลยิงไกลครับแล้วก็ชอบเล่นท่าครับ ส่วนตัวนี้ครับบรูโน่เฟอร์นันด์ครับ ไม่ต้องบอกก็รู้ครับยิงหลังเท้าครับ playmaker ส่งไกลยิงไกลชอบเล่นท่าบาดเจ็บได้ยาก สุดแล้วครับตัวนี้ในโหมด manager นี่ถือว่าเก่งมากครับ ส่วนกองกลางตัวตัดเกมเขาเรียกใช้รอยคีนนะครับ รอยคีนพลังแฝงไม่มีนะครับมีแค่เถียงกรรมการครับ ไม่รู้เหมือนกันเนาะทำไมเขาชอบใช้ปีนี้ครับ ส่วนแบ็คครับนี่ครับเขาใช้ลูกชอครับ อีชอเนาะ ความเร็วมีครับลูกชอครับความเร็วมีแล้วก็ มีเลี้ยงบอลเร็วนะครับรูปร่างค่อนข้างดีครับสูง185แล้วก็รูปร่างมาตรฐานนะครับ ส่วนโรลงบองเป็นเซนเตอร์แบ็กนะครับ ความเร็วกับความแข็งครับโรลงบองครับ190น้ำหนัก82มีความเร็วด้วยครับ อีกตัวนึงก็เป็นลิโอโฟลินานะครับเขาเน้นแบ็กที่มีความเร็วนะครับของแมนยูเนาะ ค่อนข้างโอเคครับอันนี้แค่เวล1วิ่งก็99แล้วครับ ส่วนแบ็กขวาอีกตัวหนึ่งเขาใช้วานวิสก้านะครับเป็นปีธรรมดาเลยแต่ของเขาจะเป็นบวก8เนาะของผม ก็เป็นบวก5ธรรมดานี่แหละครับ ค่อนข้างโอเคครับมีความอึดความแข็งแล้วก็ รูปร่างค่อนข้างดีเนาะเร็วด้วยครับ ส่วนผู้รักษาประตูเขาใช้เป็น DKRP BEO นะครับ ปีนี้มีความสามารถพิเศษอะไรบ้างครับพลังแฝงเยอะมากครับ บาดเจ็บได้ยาก เปิดบอลได้ดี อันนี้สถานการณ์หนึ่งคือหลุดตัวต่อตัวครับเด็กอานี้จะทำได้ดีนะครับ มักอยู่ตำแหน่งเดิมเมื่อมีการโยนอ๋อมันจะไม่ออกมาตัดบอลครับเวลาเขาเปิดมาเนาะมันจะอยู่หน้าประตูครับ ยิงจุดโทษบูโน่มา ให้เป็นบูโน่ให้หมดนะครับเปิดมุมด้วย บูโน่เปิด5ฟรีคิกก็ให้บูโน่ไปหมดแล้วครับเอาเหมาเลยครับเพื่อน นี่เรียบร้อยกัปตันทีมเป็นแค่ลูนี่เนาะ โค้ชเขาจะใช้เป็นเฟอร์นันโดซานโตสเนาะ มาเราเปลี่ยนโค้ชก่อน ลืมบอกไปครับ เปลี่ยนโค้ชเปลี่ยนโค้ช นี่ครับเขาใช้ 4-1-3 เนาะใช้พื้นที่การสวนกลับครับแล้วก็ความแม่นยำในการส่งบอล ไปเซ็นเลยเซ็นเลย
A few moments later.
มาดูเลยทีนี้ แผนผมก็จะใช้นี่เนาะ แผนที่ Copy มาเลยครับ อิบราฮิโมวิชล็อกหนึ่งจังหวะปั่นลูกนี้อู้ไม่เข้าอะไรวะเนี่ย เปิดเกมมาก็บุกเลยครับ นี่ครับปั่นครับ โอ้ฟนานศาสตร์ไม่ถึงแล้ว ออกข้างครับ มาดูครับว่าแผนนี้จะยังไง อย่าลืมว่าอันนี้คือแผนทัพ2ของเซิร์ฟนะครับ มาคาเลสฟอร์ดเอาสไลด์ไม่ได้ครับ บอลที่กาก้า รัดเวล โทนี่โค้ดครับเปิดยาวครับแบบนี้โรนลโดถึงไหม โรนลโดถึงด้วยครับเอาแล้วครับ เจ้าอยู่หรือเปล่าเฟอร์ดินานด์สกัดได้ครับ บอลที่เบนโรนี่ โอ้ส่งบอลครับย้อนหลังเพื่อนนิดนึงครับบูโน่ยังได้บอลที่พอปอกบา ลอยคิน จะไหลให้อิบราครับไม่ได้วิ่งครับ กาก้าได้บอลครับ ยังได้ไหมลูกชอสกัดลูกนี้เสียฟ้าครับโอเคครับ ฮาคิมี่ครับเปิดจังหวะนี้ ปอกบามงได้ครับ โอ้แต่บอลยังเป็นบอลของเรอัลมาดริดนะครับเปิดมาจังหวะนี้ครับ มาริสก้ามงได้มงออกข้างเลยครับ โรนโดทุ่ม กอเรสกามาที่โรนโด มาริสกาจะไหวหรือเปล่า ไม่ได้ครับเปิดมาได้จังหวะนี้ดีครับที่ลูกชอมงสกัดได้ครับ ดูลงบอง ลูกชอ แทงให้มาคาเลสฟอร์ดกระชากนะครับ กระชากอีกแล้วไปแล้วครับจรวดทางเรียบครับ จะทันหรือเปล่ากระชากเองเปิดมาจังหวะนี้โอ้โห กระชากไกลนิดนึงครับจังหวะเปิดเลยไม่แม่นเท่าไหร่ครับ โรนโดอยู่ที่บอล กอเรสกา มาที่รอสเวลบวก8นะครับรอสเวลครับ โทนี่โคส เอายังไงยังได้ปอกปายังได้ครับ บูโน่เฟอร์นันเดสมาที่เวนลูนี่ พอปอกปา เอาอิบราฮิโมวิชจังหวะนี้ เรียบๆโอ้ไม่เข้า แรดฟอร์ดแทงให้สวยแล้วครับ ปัดหรือว่ายิงไม่เข้าเองครับเนี่ย โอ้ยิงไม่เข้าเองครับไปด้วยซ้ายนะครับข้างไม่ถนัด มันซาเปิดมาจังหวะนี้ปอกปามงได้ไหมมงย้อนหลังมาให้รอยคีนครับ บูโน่เฟอร์นันเดสบอลอยู่ที่รอยคีนเอาเสียบอลครับรอยคีนสกัดได้ อยู่ที่อิบรา มาที่พอกว่า ย้อนที่อิบราครับ รอยคีน แรงที่เวนลูนี่ ต้องคืนหลังครับแน่นมากครับของมาดริดครับมาคาแรดฟอร์ด ปั่นตรงนี้ไม่ได้ครับ มันซ่า กระโดดขวาได้ครับเปิดจ้าจังหวะนี้ลูกชอมงได้ไหม ลูกชอมงไม่ได้ครับ อุ้ยไม่ฟาวด้วยโอ้โห กาก้าครับ แผนนี้ถือว่าค่อนข้างโอเคครับจังหวะบุกครับแต่ต้องรอดูจังหวะเกมรับครับ เรากินสกัดบอลได้ครับ ว่าจะรั่วแค่ไหนเนาะ มาคาแรดฟอร์ดแทงที่บราฮิโมวิช ลูกชอ ไหลให้แรดฟอร์ดไม่ผ่านครับเอาแรดฟอร์ดยังบอลได้ครับอู้แต่เสียฟาวล์ ยัง 0-0 อยู่นะครับ สับแผนเดี๋ยวผมจะเอามาลงให้เรื่อยๆนะครับ ของท็อปแรงเนาะก็จะใช้การก๊อปปี้ครับ กับตัวนักเตะอาจจะเป็นบวก1บวก2ครับ เท่าที่หาได้เนาะแล้วมันสายก๊อปอยู่แล้วครับ พอปอกไปได้บอล มาคาแรชฟอร์ด เอาอย่างไงครับ หากลับมาที่อิบราครับ เล่นกันถึง2คนครับ อาศัยจังหวะชิ่งเร็วเนาะ แต่นี่เสียบอลไหมเอ้าเสียบอลครับอีชอเอ้าพอประกาศสกัดให้ได้ครับ ออกข้างเลยครับ เล่นยากครับ เอ้าออกข้างเฉยเลยครับ ลูกชอมาที่แรดฟอร์ด อิบราฮิโมวิชอุ้ยบอลลั่นครับบูโน่ ลอยคีนครับ
Fourth official has indicated at least 3 minutes.
อิบราจะปั่นไม่ผ่านครับ พอบอกว่ามงออกมาไม่มีใครครับ โรนโดได้บอลครับจังหวะสวนกลับของเขาครับ กันได้ไหมเอาวานวิสก้าเบียดบอลได้ครับ ว่าโอเคครับบอลอยู่ที่เฟอร์ดินานด์ หมดครึ่งแรกครับ เสมอกันไป0-0นะครับ มันต่อครับ บอลที่เฟอร์ดินานด์ ไหลที่เวนลูนี่ ขอพอกปา เฟอร์นันเดส แรดฟอร์ดครับทำไงครับจังหวะนี้ไหลให้ลูกชอครับ ลูกชอเลี้ยงมาไม่เปิดครับ หักมาติดกาก้าครับ โทนี่โคสยังไงครับ ขึ้นหลังก่อนครับ เปิดยาวครับโรนัลโดครับบวก5ด้วยเอากาก้าจะกระชากไปแล้วครับ เฟอร์ดินานด์ยังไง กาก้าเปิดมาโรนัลโดมงโอ้ยเกือบไปครับ เอามุมออกนะครับได้เปิดมุมต่อครับ ตัวนี้โค้ด เปิดมาจังหวะนี้ โอเคครับมุมมาได้ครับอิบราฮิโมวิชเก็บบอลได้ไหม เก็บได้ให้ลูนี่มาที่แรดฟอร์ด จังหวะสวนกลับนะครับบูโน่เฟอร์นันเดสไหลที่เวลูนี่ ต่อที่แรดฟอร์ดครับ แรดฟอร์ดไหลบูโน่ต่อครับเอาบูโน่กระชากลามอสยังไง เปิดมาจังหวะนี้เอ้าฉลับเข้าประตูเองครับเรียบร้อยครับบูโน่เฟอร์นันเดสครับ นี่ครับสายตูดได้ดูเลยครับ เปิดไปจังหวะนี้ดูครับ มันครับโอ้โหปัดพลาดครับ โดนท่อนแขนเข้าครับนี่ครับ เรียบร้อยเลยครับ มีเหวอเหมือนกันนะครับนี่ครับเรียบร้อยเลยเราขึ้นนำนะครับ1-0ครับทำเข้าประตูเองครับเรียบร้อยเลย นี่ครับเป็นโอนโกไปครับ บทจะได้ก็ได้ง่ายครับ เอาละครับเราขึ้นนำแล้วดูการรักษาสกอร์ครับจะทำได้หรือเปล่า พอปาสกัดบอลนะครับลอยคินมาที่แรดฟอร์ด เริ่มได้ใจครับ ยกมาให้แรดฟอร์ด ไปแล้วครับเอ้าทำอะไรครับแรดฟอร์ด เอาเกตจังสั้นลอยคินยังได้บอล มาที่แรดฟอร์ด จะปั่นไหมไม่ปั่นครับให้ลูนี่ บูโน่เฟอร์นันเดสให้ลูนี่ลูนี่ยิงเรียบร้อยเลยครับ2-0ครับ เริ่มไหลแล้วครับทุกคน โอ้โหเล่นกันสวยครับจังหวะนี้ นี่ครับกัปตันทีมครับ โอ้โหเรียบร้อยเราขึ้นนำ2-0แล้วนะครับ จังหวะบุกแผนนี่ถือว่าโอเคครับนี่ครับยิงหลังเท้าครับ ตามพลังแฝงแล้วใส่เต็มเลยครับเต็มแรงครับ การเดินเตะก็ถือว่ามีผลค่อนข้างมากนะครับ และปกติเวลูนี่นี้จะเป็นหน้าเป้านะครับเขาจับมันยืนเป็นริมเส้นครับ
And the goal scorer for Manchester United in the 63rd minute, number 10,
เอา แล้วครับนำห่าง 2-0 จะรักษาสกอร์ได้ไหม
Wayne Rooney.
รอยคีนครับได้บอลบราฮิโมวิช เอาเสียบอลครับ ไปแย่งกันเล่นครับลูกชอเสียบได้ครับ พอบอกว่า ลูกชอยังได้บอลอยู่ เจ็บด้วยครับโรนโดครับเอาแล้วไอ้อ้วนเจ็บครับ เล่นชิ่งกันไปครับมาคาแรดฟอร์ดกระชากแล้วครับ ปักปาได้บอล เรียบร้อยโอ้โหปัดไปได้นึกว่าจะเรียบร้อยซะแล้ว จังหวะได้เปรียบครับบูโน่เฟอร์นันเดสจะเปิดมุมจังหวะนี้ครับ แต่เตะแก้เปิดจังหวะนี้ลูนี่มงมาได้เฟอร์ดินานด์โอ้โหเรียบร้อยครับ3-0ลิโอเฟอร์ดินานด์ครับทุกคน นี่ครับ กองหลังครับ ทำประตูได้ครับมันซาบอกเห็นเป็นทีมกันเฉยๆเลยปล่อยให้ยิงครับเรียบร้อยครับโดนเป็น3เม็ดครับ เรียบร้อยเลยอย่างนี้น่าจะจบเกมชัวร์ๆหรือเปล่าครับ ไม่น่าไหวหรือเปล่าครับฝั่งเรือมาดริดครับ พอบอกว่านี่ครับกองกลางตัวสูงมันค่อนข้างโอเคครับในแพทนี้ในการตัดบอลลูกกลางอากาศครับ เมื่อกี้ใครเจ็บครับมาได้ดูครับบูโน่เฟอร์นันเดส ไม่ถึงบอล เอาแล้วครับ ลอตเวล มาที่โรนัลโด โรนัลโดเล่นกับโรนัลโดครับ มันวิสก้า ให้เฟอร์ดินานด์ ลูกชอ นี่ครับเล่นกับเวลาครับขึ้นมาได้ ก็คืนหลังครับ บูโน่ครับโรลองบอง ลูกชอ แต่เล่นหน้าประตูไม่ค่อยดีนะครับ พลาดมานี้งานเข้าเลยนะ มันวิสก้า เบโลนี่ อิบราครับลงมาล้วงบอลต่ำครับพอพกบาขึ้นสูงแทนพกบาได้บอลไหมอู้โดนลุมสอง มาที่มาคาเลตฟอร์ด เบโลนี่ ไรคินใส่ลูกนี้ชนเสาไม่เข้าครับ อาคิมิ นี่ครับมันลิกขึ้นเกมไม่ได้เลยครับ เจอบีบเร็วครับบราได้บอล ของมาเบียดอยู่ครับบังบอลอยู่ จะได้ไหมไม่ได้ครับ ได้เตะมุมไหมเนี่ยน่าจะได้เตะมุมครับ บูโน่คนเดิมคนเดิมนะครับ เปิดจังหวะนี้อิบรามงลูกนี้อ้าวมงสกัดมาได้ครับ แต่สวนนะครับมาเลยครับ โรนโดมาที่กาก้า กาก้ากระชากไปแล้วครับ เอาไงจะส่งไม่ผ่านครับเอาโทนี่ครูซยังได้บอลครับ ไหลที่โรนโดเอาเดกาปัดได้ครับ นี่ครับได้โชว์ฟอร์มนะครับเดกาครับ โรนัลโดอ้วนครับ แปรเนียนๆครับดังบินสกัดไว้ได้ครับ นี่ครับเก๊กหล่อเลยครับ โอ้โหมันจะหลับเลยครับนักเตะ โทนี่ครูซจะเปิดจังหวะนี้ เปิดจังหวะนี้
Be at least
มงจังหวะนี้โอ้โหก็ได้
2 minutes
ครับ
time.
อ้าวฟาวครับฟาว โอเคเราได้ฟาวครับ ดีกาเปิดจังหวะนี้ครับบรายมุดไม่ได้บอลนะครับบาลานครับ มาที่โทนี่โครส อ้าวเฟอร์ดินานด์ได้บอลแรดฟอร์ด คืนให้ลูกชอก่อนครับ อ้าวโอเคครับเรียบร้อยครับจบเกมครับ กลายเป็นเราชนะไป3-0ครับ ก็แผนนี้เป็นแผนของ อันดับ2เนาะของเซิร์ฟเวอร์นะครับ หากใครอยากลองใช้ก็ลองเอาไปปรับ หรือว่าปรับให้เข้ากับทีมเองได้ครับอันนี้มันเป็น full team Manchester United เนาะ นี่ครับ build up รัวๆครับ เปิดตัวมาก็ชนะเลยครับดูครับ ผมได้แผนประจำทีมผมแล้วผมน่าจะใช้แผนนี้แล้วครับ น่าจะดันขึ้นสู่ ซูเปอร์แชมเปี้ยนได้หรือเปล่าอันนี้ต้องมารอดูครับโอเคครับวันนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้ครับหากใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นใจให้ผมด้วยครับ ไปละบ๊ายบาย